สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ กลับมาพ้อกับเปียอีกแล้วจ้า มื้อนี้เมนูแซ่บแบบที่เปียมักแฮง ขนมจีนน้ำยาปลากระป๋องพี่น้องจ้า มื้อนี้ก็เลยได้ลูกชิ้นปลาใส่มานำจ้า ลมมาแล้วแฮงคักขนาด มาจ้ะ แซ่บๆ นำกันอีกคือเก่า ช้อนกับส้อมนี่ก็เอาทำท่าเอามาซื่อๆ เด้พี่น้อง แต่ว่ามันต้องใช้มือหยุมเท่านั้น มันจั่งจะแซ่บ มันจั่งจะเลิศ มันจั่งจะ <laughs> มา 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 มาเด้อจ้ะ เพีย เส้นขนมจีนมื้อนี้เป็นเส้นขนมจีนต้มเองพี่น้อง เส้นเรณู เหนียวหนึบหนับอีกคือเก่า มาแซ่บๆ นำกันกับเปีย ต้องม้วนใส่กับนี่ ผักอีตู่ กินกับผักอีตู่แบบเข้ากันพี่น้อง อร่อยมาก เบิ่งบักพริกหลอพี่น้องเบิ่ง ใส่มาว่าซั้น แนมเบิ่งบักพริก ปลูกเองเผ็ดก็เผ็ด แต่ว่าบ่เผ็ดก็บ่แซ่บเนาะจ้ะ ผักชีลาว สาวกับเส้นข้าวปุ้นก็เข้ากันคือกันพี่น้อง แบบว่าอิหยังที่เพิ่นมักนี่เข้ากันหมด <laughs> ผักอีตู่งามงาม หน้าหนาวเนาะจ้ะ ช่วงหน้าแล้งหาสิใส่แกงก็บ่มี แมวตีกันอยู่ไสบัด เส้นเหนียวนุ่มดีอีหลี หอมขิง ไปทุบขิงใส่มานำ หอมแดงก็หวานหวาน